เปิดวาร์ปอีกี้ธาตุทองซาวด์นางเอก MV ยังโอม แท้จริงเป็นถึงนักแสดงดัง กำลังโด่งดังในโลกออนไลน์สำหรับเพลงธาตุทองซาวด์ของ The Rapper ยังโอม ที่ล่าสุดเพิ่งปล่อย MV ออกมาเมื่อวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนตอนนี้กระแสเพลงมาแรงอันดับหนึ่งใน YouTube เลย และหากใครได้ดู MV แล้วต้องบอกเลยว่าใครๆคงจะอยากรู้จักเธอคนนี้ วันนี้จะพาทุกท่านมาเปิดวาร์ปอีกี้ธาตุทองซาวด์นางเอก MV สกอยยุคไฮไฟว์ของยังโอม แท้จริงเป็นถึงนักแสดงดัง อย่างหลินมัชนด เรียกได้ว่าสาวหลินมัชนดเนี่ยเป็นนางแบบแล้วก็นักแสดงชาวไทย มีผลงานสร้างชื่อเสียงมากมายเลย เป็นนักแสดงในละครเรื่อง The Dreamer Condo Barista สถาปนิก เริ่มเข้าสู่วงการนางแบบเต็มตัว แล้วก็เริ่มรับงานเดินแบบ Elle Fashion Week หลังจากนั้นก็เริ่มมีผลงานอื่นๆ อย่างเช่นถ่ายแบบเล่นมิวสิกวิดีโอ อีกทั้งยังมีผลงานภาพยนตร์ได้แก่ภาพยนตร์เรื่อง มิสเตอร์ Hurt มือวางอันดับเจ็บ เล่นร่วมกับซันนี่สุวรรณเมธานนท์ งานนี้หลินมัชนดจะสวยขนาดไหนไปชมภาพพร้อมๆกันเลย